มาพี่น้องมามา ตัดกล้วยกล้วยกับไรเขี้ยพี่น้อง สวัสดีครับ กล้วยเขี้ยใหญ่ๆพี่น้องมีหอดห้างนก นี่พี่น้อง เอาห้างนกออกก่อน มันมีไข่น้ำอยู่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ เห็นโตนเป็นออกเบิ่งหันพี่น้องอ่ะมีไข่อีก เอ๊ยยังไงเหรอเดี๋ยวเอาไปใส่ต้นผลไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยต้น
ใส่ต้นนั้นไว้ให้มันไข่ ไว้มันพ่อในบัวอยู่เห็นบน
บ่ตัดหัวเขี้ยว
พัด พุ่นพี่น้องเจ้าพุ่นก็มีตายไปเพิ่นเบิ่งเนี่ย พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็น
เดี๋ยวเอาเอาเขี้ยนี่ก่อนพี่น้องโอ้ยเอาใส่นี่ไว้เลย เดี๋ยวมันติด นี่ละไว้สิละเอ้า ให้บอกใส่คิดหมอง ตัดเอาเขี้ยนี่ก่อนพี่น้อง อยู่ในบ่อปลาพุ่นพายไปเบิ่งเนี่ยพุ่น ไอ้เดี๋ยวผมพาไป้เบิ่งปลาพี่น้อง
โอ
ปลาไก่ใจแนวละหังพ่อใน เกียอาหารอยู่แต่เช้าพุ่น โอ้ยตัดแนวไหนน้องพัน
เอาไม้ออกสักคน
มันสิบ่หักบ่
บ่
โอ้โห เออหัก โอ้ย จับผมยังคือหักโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่เราเชื่อมันอืม
เอาเนาะ
เออ
มันสิบ่หนักบ่เนาะ
หนักว่าก็ถือไว้ตัว ยังมีอยู่
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยหนักแข้งพี่น้อง โอ้ยท้ายไม่กันพี่น้องคนเบิ่งไง หันตะกล่องลงไหน นี่เกียร์หนึ่งเหรอพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย ตั้งจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดกับย่ายหวีพี่น้อง ไปเอาอีกเกียร์หนึ่งสักก่อน ทางไหนเนาะมันเกียร์นี่ นี่บัวครับบัวปัน โคกหนองนาย่อส่วน เริ่มได้ผลผลิตแล้วครับ ต้นนี้ก็ตัดเป็นแนวแล้วครับพี่น้องเขี้ยหนึ่งเขี้ยใหญ่หนึ่ง จนนั้นดูมันขึ้นมาใหม่แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตะกี้ นี่ปลาปลานิ่นก็ยังเริ่มใหญ่แล้วครับเกียร์เนี่ยบ่เกียร์เนี่ยดอกพี่น้องหัวอาหารแพง ทุกมื้อนี่ เลยบ่ค่อยได้เกียร์มันปานใด ไปครับไปเอาเขี้ยนั่นวันคน ไปเอาเขี้ยนั่นโอ้ยังหน่อยเลย คุณไปเอาข้างนอก ไปตัดข้างนอก เดี๋ยวเอามีดก่อน นี่ต้นมะพร้าวต้นน้ำหอมครับพี่น้องกำลังไง ใบเตยก็มีเด้อพี่น้องพี่ใบเตยงามๆ อ่ะ ถือไว้ถือไว้ ครับขาข้างนอกเชี่ย เรากลมไปอยู่ใส่บอ ปึ๊บ หนักเด้อ เอ้ยซอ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  เนี่ยพี่น้อง
อ้อ
หันกล่องมาให้พี่น้องบ้างเนี่ย กล่องยังกระทั่งคุณเอา หันมาพี่ พี่ อ่ะ
มันก็เป็น
ยายเวียแล้วอัน ถือกล่องว่าเป็นพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย ให้แม่เราถือให้เขาถือบ่ค่อยเป็น มีไผถือกล่องให้ ให้พี่น้องอีกเขี้ยนึงครับ ใหญ่ไงทำเงียดมากยาย ลำบากแน่พี่น้องก็มีไผถือกล่องให้ นี่ครับสองเฮีย สั่งจองเลยพี่น้องสั่งจองเลย มีแต่เขี้ยยังไงครับ นี่ครับบอกฮงกำลังหน่วยใหญ่แห้ง หน่วยหลายแห้ง ไปครับไป ล้างมีดออกแน่หน่อยย่ายสักวันมันสีดำ เดี๋ยวเราไปล้างมีดก่อน ไปเฮ้าไปเบิ่งกัน ไปเนียนตัวพี่น้อง นี่หัวอาหาร คอยเสือมาแทนหน่อยพี่น้องเสือหลายบ่ได้หัวอาหารแพงแห้ง ผลแค่หนึ่งครับ กำลังเสียน สุก กำลังเริ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็ มีปลานิ่นอยู่ในบัวครับกุ้งกับปล่อยลงไปแล้วไปอันดักมาแต่ซี่ครับ ที่ผมใส่ตุ่มกุ้งไปอ่ะนะพี่น้อง ผมก็มาปล่อยใส่บัวน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังนี่น้ำพี่น้อง โอ้ยหอนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็น่านตก กินใกล้ๆ เกียร์แหน่บ่เกียร์แหน่ดอกพี่น้อง ผมเอาอ่อนข้าวเปลือกให้มันกินเอา ซอยหัวอาหารมันก็เลยบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง อ่ะอ่ะตกหัวอาหาร อ่ะ ไปพี่น้องไปตัดหวีกล้วยเฮา ไปไอ้หยังกะ ไปโบมมันครับพี่น้อง นักแห้งนักแห้งพี่น้องนักแห้ง เขาห่มเขาห่ม ตอนนี้ก็ค่าก็งามแล้วครับค่า ค่าก็มีพี่น้อง เฮ็ดอยู่หลังบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆ อืม ทำกล่องดีๆก่อนพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยที่ไง
ฮะ
这里面
ถ้ามีตัวอะไรเราฝาก
这里面
นะมีโตฝาก
这个ตัวนะคะ
ปากกล้วยมันพี่น้องเข้า ให้เราเมียนมาแม่ใช่ โอ้ ปากแนวใด
เชี่ย มันจะอัน
เขาบิดบางมาถือว่าไข่กลัววะ ฮะ เออมีดบางมามันเก่า ยันไว้ อืม อืมเดี๋ยวเราพี่น้อง
อืม
ทีนึง โอ้ยถูกจังไงครับ
อืม
ปาดยากนี่แล้ว ปาดยากแค่นอน พูดว่าเขา
อืม
หืม อืม
อืม เอออืม
สวยบ่พี่น้องสวยบ่ สวยงามสวยงาม
อืม
หืม
อืม
อืมพอดีมันบ่
อืม อืม อืมอืมอืม อืม มันจะกิน เนี่ยเลย เนี่ยเสื้อ
เรียบร้อยพี่น้อง ตัดเรียบร้อย สองหวีครับไอ้สองเขี้ยครับ ปล่อยให้ยางมันไหลออกซะก่อนพี่น้อง จังเสียวเขาอันกระสอบ บวมมันบาดนี้ ผู้ใดต้องการ สั่งได้ครับสั่งสั่งล่วงหน้าได้ครับผู้ใดต้องการครับ มีแต่หวีงามๆเลยครับพี่น้องเพื่อน
บ่มีท่าน บ่มบ่ทันได้ได้
นี่ครับมีแต่หวีงามๆเลย ครับ ผมครับ
บ่มือน่ะ